เรตติ้งสูงมากค่ะ ชาติพยัคฆ์คมนักเลงปะทะกับรากแก้วค่ะ เปิดเรตติ้งละครข่าวในล็อตวันพุธพฤหัสบดีนะคะ ของสองช่องยักษ์ใหญ่สำหรับวิกสามและวิกหมอชิต เรตติ้งประจำวันพฤหัสบดีค่ะ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ต้องบอกว่าเริ่มจากผลงานรากแก้วนะคะ เป็นดราม่าสุดเข้มที่พลิกบทบาทครั้งสำคัญ หญิงรักหญิงของคริสหอวัง ประกบคู่กับเก้าสุภัสรา ร่วมด้วยพีทและลุยส์สกอต เรตติ้งนี่คว้าไปได้อยู่ที่ สองจุดสาม ค่ะ เรื่องราวนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนเห็นแล้วเนี่ยก็สนุกตามไปด้วยเลย ถัดมานะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องคู่แข่งกันค่ะจากทางวิกหมอชิตนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าวิกหมอชิตเองก็ไม่ได้ยอมแพ้เช่นเดียวกันนะคะ ส่งชาติพยัคฆ์คมนักเลง การพบกันของเข้มหัสวีประกบคู่กับฮาน่าจับคู่กันบู๊สุดดุเดือด ซึ่งเรตติ้งเองก็ดีไม่เบาค่ะ อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง กันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าแต่ละเรื่องเรตติ้งในวันพุธพฤหัสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจในวงการของงานละครไทยอย่างมากค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองช่องในการสร้างฟอร์มยักษ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ